มารีวิวรถ Ducati หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส นะครับ ดูรอบๆคันก่อน สีเดิมทั้งคันนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์เก้าแปด เอส แท้ๆนะครับ ลงในเล่มเลย ของแต่งค่อนข้างเต็มเลยครับ อ่ะเรามาดูอย่างแรกเลย บังโคลนหน้า cabon ครับ ของแท้นะครับ โช้คหน้า Öhlins มี กาดหม้อน้ำ กาด oil ปั๊มเป็นปั๊ม พร้อมก้านแต่งเป็นปั๊ม Brembo ตัวโลโก้ขาว กับกระปุก Evotech นะครับ ปั๊มคลัตช์ก็เช่นกัน ไฟเลี้ยวจะเป็นของ Rizoma กันสะบัดจะเป็นของ Öhlins เหมือนกัน นี่เป็น cabon อันนี้เป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ฝาฝาน้ำมัน กันรอยถังมีครบ cabon เป็นงาน pure cabon แท้หมดเลยนะครับ ปั๊ม ปั๊มล่าง ปั๊มคลัตช์ล่างจะเป็นของ เอส ที เอ็ม โช้คหลัง Öhlins เหมือนกันครับ บังโคลนหลัง cabon แล้วก็มีชุดท่อ Termi นะครับตัวนี้พร้อมกาด cabon cabon แท้ทั้งหมดนะครับ นี่เป็นคลัตช์แห้ง ส่วนตัวครอบฝาคลัตช์นี่จะเป็นของ Ducati Performance คาร์บอนแท้งานเพียวทั้งคันนะครับ สวยมากครับคันนี้ ยางเบิกใหม่ครับ ทั้งหน้าและหลังเลย มาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่สามหมื่นสี่ โอเคครับ